มาสอลกอก็ตสมาพีรัจะจะจะจออกมาว่าจะไหนเขกตายตีได้หรือเ่าตีได้หรือเ่าจะสิมไปใส่นายอนายอมีกันขึ้นมามีขึ้นมาว่าสมมารกลีสาอกันสามากลีสากอกันไม่นนายจอเขาดีดีไปใส่เอาเขก็ตายเกตายดีได้หรือเ่าีได้หรือเ่าจะสนิมไใส่เาละอลสองกสองลกเล่ไอตงเ็ตายนไปแล้วนไปแล้วนองืนไปแล้วพ่ะไหนายน้อ ยังส่องยังตามอยู่ยังตามอยู่สองเหล่าสองลำยังหักยังแพงยังบงยังแยงไปแล้วไปแล้วพ่อกระต่ายพ่อจังไลยเจ้าพ่อกระต่ายทั้งพ่อจังไลยนายย้อยสองยกไม่พ่ายแล้วเอาและแล้วก็เข้าเส้นเซนการแข่งขันเข้าสองเข้าสอต่อไปบานีละวานกุมเศรษฐกิจพ่อกรายศึกษาศึกษาเออศึกษาเออ

เดี๋ยวที่31บึ้งเผินเนาะทีมไายพบกับเฮยนัมโชคจากท่าดอกแก้วเจ้าเจ้าเอาเอาหัวเอาหัวของทายขึ้นนั่ขึ้นไปถือจุดปล่อยด้อพี่น้องเด้อเจ้าแล้วผมจะการเดี๋ยวกินไปถือดอลแก้วเออเออให้คือไปรอดหายอยู่จุดปล่อยกับพี่น้องเนาะเจ้าเออเอาสองหนึ่งสองสาพี่น้องเออฟุมเศรทสกิท เออคือเนื้อแหละบ่อกลุ่มเศรษฐกิจกันฮะยันดีศึกษสาคือไปล่อท่าเลยเด้อเอาเอาดีๆเด้อยซแพ้ศึกษาเด้อโดยอเด้ออยู่ใช้นอกกลุ่มเศรษฐกิจจมมวลหินเด้อเจ้าพี่น้องเอ้ยละกาละพี่เอ้ยเออยู่ใช้นอกกลุ่มเศรษฐกิจเออมาใที่สุดสีอะไรหนอ แล้วก็ศึดสานไปแล้วยังกุมเศรษฐกิจไป่ห้หรังล่อไปให้เตรษฐกิจนะพี่น้องเด้อซึ่งามินไปร่อถา้อยังรออถากุ่มเศรษฐกิจนะพี่น้องเด้อกุ่มเศรษฐกิจอยู่มองไหนรอบก็ไปเปยว่าเป็น